เห็นไหมครับ สวยงามตามท้องเรื่อง
สวยมากเลยนะเนี่ย
อ่าท่านไหนสนใจ นะครับรีบเลยนะครับมีแค่ชุดเดียว นะครับ เนี่ยให้น้องแหม่มมารีวิวให้อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะแม่ลูกอ่อนหรืออะไร
แม่มัน
อ่าแม่มัน พูดก็ผิด แม่มัน พี่ไปเร็วเร็ว
แม่มัน เฮ้ยมันโต๊ะโต๊ะตอนนี้มันมันสวยจริงๆนะ
นี่นะครับให้คนท้องมา น้องแหม่มนะครับผม
พอดีเลยเนี่ย
เจ้าของโต๊ะ เป็นไงโต๊ะไหม โอ
ยาวเท่าไหร่นะเมตร้ห้าสิบ
เมตรห้าสิบเอ็ด
เมตรห้าสิบเอ็ด
หน้ากว้างเฉลี่ยแล้วนะครับแปดแปดสิบ
หนาสามนิ้ว
หนาสามนิ้วนิดๆนี่สมส่วนไหมครับเป็นไง
โอ้โห เนี่ยสำหรับแบบ
เสร็จแล้ว เนาะ
มีพื้นที่แบบ
อืม
ไม่ไม่ไม่ใหญ่มากเนี่ยเอาไปวางได้พอดีเลย
ใช่
ใหญ่มากก็
เอาราคาเท่าไหร่น้องแหม่ม
ราคาเท่าไหร่
ราคานะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เจ้าของโต๊ะอะไรไม่รู้จัก ตีราคาไม่ถึงไม่ได้ใช่ไหมเออเฉพาะ
ตีราคาไม่ถูก
เฉพาะแผ่นไม้ก็เท่าไหร่แล้วครับ เราเพราะว่าเราใช้ไม้จริง
ดูดิ หูยหนาสามนิ้วยกสองคนยังไม่ไหวเลย
ไม่ได้เมื่อกี้ยกมากับช่างเพลิงนะครับ
หอบเลยอ่ะ
โอ้โหหอบ ล้มลุกคุกคาน นะครับแปดสิบหก เป็นไง แล้วก็ยาว
แปดสิบหก
หน้ากว้างแปดสิบตีไว้ครับผมเป็นไม้แผ่นเดียวด้วย
โอ้โหเมตรห้าสิบเอ็ด
เมตรห้าสิบเอ็ด แล้วก็ไม้แผ่นนี้นะครับไม่มีตำหนิเลย
ดูดิ เรียบแบบ
เดี๋ยวจะหาว่าโกหก เดี๋ยวอยู่ดูด้านล่าง เป็นไงด้านล่างก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับผมโจ๊ะเลย
ไม่มีที่ติเลยอ่ะ
แล้วก็
ชุดนี้
แถมขาปักเท้าด้วยนะครับติดพุงติดพุกให้อย่างมาตรฐาน
โอ้โหมีขาพักเท้าด้วย
เอออ่าลอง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 เออลองลองลองเออนะประมาณนั้นครับ
โอ้โห
แล้วมันนั่งนั่งแล้วรู้สึกว่าผ่อนคลายนะครับโต๊ะไม้นะครับ ฝากผลงาน เกษตรมีโต๊ะผู้กองมีโต๊ะร้านโต๊ะไม้ลุงทันจังหวัดชัยนาทนะครับผม สนใจ งานกลึงมีทุกรูปแบบ แล้วก็เป็นงานฝีมืองานไอเดียนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็สวยงาม นะเป็น
เจ็ดพันห้านี่แบบถูกสุดๆแล้วนะ
เนาะเพราะว่าเราใช้ไม้จริง
มันมันหาซื้อไม่ได้แล้ว
อืมเนี่ย
ที่พักเท้าก็มีให้ดูดิ
ดูครับ
โอ้โหที่พักเท้าก็อย่างงามเลยดู
ที่ถุงมะพร้าว เนาะอ่ะดูนั่งดูนั่งยังไง
พอดีอ่ะเมตรห้าสิบ
ได้ไหม
ได้
ลองคิดดูนะครับราคานี้ถือว่าถูกมากนะครับ
สำหรับคนที่แบบพื้นที่น้อยๆ
ราคาเราเปิดไว้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อรองนะครับต่อรองแล้วก็ส่วนห่างไกลนะครับอยากจะได้ก็ รีบเลยนะครับเดี๋ยวเรื่องค่าขนส่งค่าอะไรนะครับผมต่างหากนะครับแต่ ถ้าท่านไหนสนใจจริงก็เดี๋ยวมาพูดคุยนะครับต่อรอง กันได้นะครับซื้อง่าย แล้วก็ใช้งานได้จริงตอบโจทย์ได้เลยครับผม
ใช่แต่แต่แต่ไม่มีที่ติเลย
เห็นไหม
ใช่
โจ๊ะเลยนะครับผม
สวยมากเลยดูดิ
นี่นี่นี่ประมาณนี้หรือว่าอยากได้ม้า มานั่งไม้ประดู่นะครับเมตรห้าสิบก็มีนะครับ ตัวละสามพัน หนาสามนิ้วเลยนะครับ แผ่นไม้นะ อืมคุณภาพจริง ฝากติดตามด้วยครับ แล้วจะเป็นสองเมตรห้าสิบนะครับสองเมตรห้าสิบก็มี หรือจะชอบลูกร่างแบบกลึงนะครับ ไม้จามจุรีราคาเริ่มต้นที่หนึ่งพันห้าร้อยบาท งานกลึงนะครับ เป็นไม้ท่อนหนึ่งแล้วก็เอานำมากลึง นะครับ เดี๋ยวทำสีให้หนึ่งพันห้าร้อยบาทขึ้นไป นะครับ หน้าก็เริ่มต้นที่ หน้าสิบ สิบเซนสิบสี่เซน นะครับผม อืม นะครับผมฝากด้วยครับผม